พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดสะพานทศมราชัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ทรงเปิดสะพานทศมราชันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางพิเศษของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมที่อยู่ในแผนแม่บททางพิเศษพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเป็นโครงการข่ายพิเศษที่เชื่อมโยงการเดินทางแนวรัศมีระหว่างกรุงเทพมหานครกับพื้นที่ทางด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงการเดินทางจากจังหวัดภาคใต้เข้าสู่กรุงเทพมหานครได้อย่างสะดวกรวดเร็วและช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระรามที่สองช่วงดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครและทางพิเศษเฉลิมมหานครช่วงบางโคล่ดาวคะนองตลอดจนจะเป็นเส้นทางเลือกของการเดินทางและการขนส่งสินค้าในภาวะไม่ปกติเช่นการเกิดอุทกภัย สะพานทศมราชันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคู่ขนานกับสะพานพระรามเก้าเป็นสะพานที่มีความกว้างที่สุดในประเทศไทยมีระยะทางรวมสองกิโลเมตรโดยฝั่งธนบุรีจะเริ่มต้นที่เชิงลาดสะพานพระรามเก้าแขวงราชบูรณะเขตราชบูรณะ ส่วนฝั่งพระนครจะเริ่มต้นที่ทางแยกต่างระดับบางโคล่แขวงบางโพงพางจะเขตยานนาวา มีรูปแบบโครงสร้างเป็นสะพานขึงขนาดสี่ช่องจราจรต่อทิศทาง โดยมีช่องทางสำหรับรถบรรทุกจำนวนหนึ่งช่องจราจรต่อทิศทาง ความยาวสะพานรวม เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ เมตร ความยาวช่วงกลางที่วัดจากศูนย์กลางเสาสูงฝั่งกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีความยาว สี่ร้อยห้าสิบ เมตร โครงสร้างสะพานส่วนต่อเชื่อมมีรูปแบบเป็นคานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่องสำหรับสะพานขึงรูปแบบโครงสร้างพื้นสะพานเป็นแบบโครงสร้างคอนกรีตประกอบเข้าโครงสร้างเหล็กที่ง่ายต่อการบำรุงรักษามีรูปแบบการจัดวางเคเบิลเป็นระบบเคเบิลสองระนาบรูปแบบเสาสูงเป็นแบบสะพานคู่ที่มีคานยึดระหว่างเสาสะพานคู่เพื่อให้เสาสะพานมีเสถียรภาพใต้สภาพการใช้งานและการรับแรงลมที่ดีที่สุด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสะพานทศมราชันอันหมายถึงพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบและพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประดิษฐานณบนคานยอดเสาสะพานทศมราชัน ส่วนแนวคิดในการออกแบบงานสถาปัตยกรรมของสะพานทศมราชัน ได้รวบรวมข้อมูลจากพระราชประวัติ คติความเชื่อ ขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี มาออกแบบเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบด้วย ยอดของเสาสะพาน หมายถึง ฝ่าพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สื่อถึงการโอบอุ้มปกป้องพสกนิกร สายเคเบิลเป็นสีเหลือง สื่อถึงวันพระบรมราชสมภพคือวันจันทร์ โคนเสาสะพานสี่ต้น มีประติมากรรมรูปพญานาคสีเหลืองทอง แทนปีมะโรง ปีพระบรมราชสมภพ รั้วสะพานกันกระโดด เป็นลายดอกรวงผึ้งสีทอง ต้นไม้ประจำพระองค์ และราวกันตกริมด้านนอกสุดของสะพาน ออกแบบให้ดูโปร่ง โดยใช้วัสดุสแตนเลส จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำคณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน พร้อมครุยวิทยาฐานะ เข็มวิทยาฐานะ และสูจิบัตร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงสืบสานพระราชปณิธาน ในสมเด็จพระบรมชนกนาถ พระราชทานพระราชทรัพย์ให้กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในภูมิภาคต่างๆ และพระราชทานวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย ทรงจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงสนับสนุนโครงการด้านการศึกษาและสวัสดิการสังคมเกือบ สี่ร้อย โครงการ ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งคลินิกการเกษตร เกษตรวิทยา เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตร และสร้างหลักสูตรการวิจัยการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ของตน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายแพทย์สมยศดีรัศมี ประธานมูลนิธิกาญจนบารมี นำคณะกรรมการและที่ปรึกษาของมูลนิธิ และผู้สนับสนุน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายรถตรวจคัดกรองมะเร็งนรีเวช พร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย สำหรับตรวจภายในสตรี ด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง จำนวน สาม คัน พระราชทานแก่มูลนิธิกาญจนบารมี เพื่อใช้ตรวจค้นหามะเร็งนรีเวชในระยะเริ่มแรก ในคราวเดียวกับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้สนับสนุนการดำเนินโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เกียรติคุณด้วย รถคัดกรองมะเร็งนารีเวชสามารถจะตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกรังไข่และมะเร็งมดลูกได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเพื่อมีโอกาสรักษาหายขาด รถแต่ละคันประกอบด้วยห้องตรวจสองห้องห้องลงทะเบียนหนึ่งห้องมีบุคลากรทางการแพทย์และเครื่องมือที่ทันสมัยเช่นเครื่องส่องปากมดลูกหรือเครื่องคอลโปสโคปสามารถขยายให้เห็นเนื้อเยื่อที่ผิดปกติบนปากมดลูกได้อย่างชัดเจนเครื่องตัดชิ้นเนื้อที่ผิดปกติบนปากมดลูกได้แก่คีมคีบเนื้อ Punch Biopsy และเครื่องตัดชนิดขดลวดที่มีความถี่สูงสามารถตัดชิ้นเนื้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นสามารถห้ามเลือดหรือหยุดเลือดได้ด้วยเครื่องจี้หยุดเลือด นอกจากนี้ยังมีเครื่องอัลตราซาวด์ขนาดใหญ่สามารถที่จะตรวจหาก้อนที่รังไข่มดลูกได้สะดวกและแม่นยำอีกด้วย ขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณด้านการพัฒนาการศึกษาอย่างอเนกอนันต์
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชฤทัยในการพัฒนาการศึกษาไทยทุกระดับ ทรงให้คุณค่าและความสำคัญด้านการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของชาติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่ง ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาการพัฒนาครูและสร้างวิศวกรสังคม เน้นการพัฒนาหลักสูตรการผลิตครูท้องถิ่นเพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้และทักษะ โดยการสร้างทัศนคติที่ดีให้แก่ผู้เรียนในแต่ละชุมชน สร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง บ่มเพาะเยาวชนให้มีระเบียบวินัยเป็นพลเมืองดีของประเทศ มีจิตอาสาในการร่วมพัฒนาชุมชนและแก้ไขปัญหาสังคม ทรงสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโรงเรียนไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมทั้งพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาและยกระดับการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนของนักเรียน นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้ง มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเยาวชน ทั้งยังทรงสนับสนุนโครงการด้านการศึกษาและสวัสดิการสังคม จำนวนกว่า สามร้อยเก้าสิบ โครงการ ยังประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาของเด็กเยาวชนและประชาชน โครงการหนึ่งที่รองรับพันธกิจตามแผนการศึกษาชาติ คือโครงการจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งเป็นการบูรณาการการศึกษา ในรูปแบบโรงเรียนจิตอาสาสำหรับเด็ก เยาวชน และผู้ใหญ่ มีการพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เรียนรู้ และทำความเข้าใจ เรื่องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ วัฒนธรรม ศิลปะ และกีฬา นอกจากนี้ยังได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งคลินิกการเกษตร เกษตรวิทยา ทำหน้าที่เผยแพร่ผลงานวิจัย และเทคโนโลยีการเกษตร จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสร้างหลักสูตรฝึกอบรม และวิจัยพัฒนาการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ ด้วยพระราชปณิธานและพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาการศึกษาอันทรงคุณค่ายิ่ง สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณให้ปรากฏขจรกระจายไพศาล และเป็นพยานแห่งน้ำใจภักดิ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป